โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาอัดเอาชีวิตรอดกันนะครับ ซึ่งผมได้สร้างแมปเอาไว้นะครับ บนสุดเลยครับที่ไม่มีรูปครับ ไปอ่านเลยครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะคะ เพราะตอนที่ผมสร้างมามันก็หลุดนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่า Nether อัปเดตแล้วด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็เชิญดูได้เลย โอเค แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะค้างนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นมุมมองก่อนนะครับ นี่ผมเจอมนุษย์เต็มเลยครับ แล้วก็ลืมบอกไปว่าเอาชีวิตรอด mod นี้คือ mod tokyo ghoul นะครับ ซึ่งมนุษย์ตีได้ด้วยครับ ซึ่งตีแรงมากๆครับ ซึ่งผมไปตายแล้ว ตายแล้วครับ มนุษย์โหดมากครับ เดี๋ยวผมขอทับคลิปเป็นโทดี้ก่อนนะครับ ผมเป็นมงกุฎนะครับ ทำไมผมเปิดคลิป ขอแก้บั๊กแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวผมนะเกมโดนคลิปเป็นโทดี้ ซึ่งไอ้พวกมนุษย์นั้นหาเจอง่ายๆมากเลยนะครับ ซึ่งว่าผมก็มาจากช่องอื่นนะครับ แท็กไปดูถ้าผม ขอแลกสิบแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำคลิป สอนลงมอดให้ ซึ่งไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ร้ายกาจมากๆ ฉะนั้นเราต้องไปเอาดาบก่อน ซึ่งมนุษย์ก็มีหลาย skin เหมือนผม เลย มันผมมาเจอใครบางคน หน้าคุ้นๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับ ผมได้ทับ game rule keep inventory true ไว้แล้วนะครับ แล้วก็อัปเดตอีโมจิมาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้อาจไม่ค่อยนานหรอกครับ ใครอยากดู part สองก็ ไม่ไม่ต้อง ถ้าใครอยากดู part สอง ถ้าใครอยากดู tokyo ghoul ซีรีส์ part สองก็เชิญกดไลค์ให้ครบหนึ่งไลค์เลยนะครับ และทำ part สองให้ด่วนเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอครับ crafting table ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปสู้กับมนุษย์สักคนหนึ่ง ซึ่งมนุษย์ตีแรงมากๆ เราต้อง craft ดาบก่อนนะครับ ต้อง craft อาวุธให้ครบครันเลย โอเคนะครับ อาจจะมีส่วนรบกวนนิดนึงนะครับ นี่ครับ ดาบ item ปุ๊บ ต้องขอไปครับพวก พลนิดหน่อยครับ โอเค ไม่ใช่ต้องเป็นจากคนดินเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งขอบอกว่ามอนนี้ไม่สามารถคราฟคาคุเนะได้นะครับ คราฟได้พวกชิ้นส่วนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งตัวอื่นก็จะ drop พวก item อาวุธด้วยนะครับ อาจจะนะครับ ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวกันละ ตอนแรกผมคิดว่ามนุษย์มันจะไม่ตีนะครับ ปรากฏคือตีแรงมากๆครับ ขอจัดจัดเตรียมตัวเสร็จ ไปสู้กับมนุษย์คนหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ สู้กับมนุษย์คนหนึ่งนี่ ต้องจัดศึกใหญ่นะครับ ผมพร้อมไปสู้เลยครับ ผมมาได้ว่าตัวที่เราตีตายมันอยู่ใกล้ๆทะเลสา สายนะครับ ตรงนั้นแหละที่เราตาย หายไปแล้วครับ อยู่ใต้นี้เปล่าครับ ดูเหมือนจะไม่อยู่นะครับ ก็เลยไปหาตัวอื่นตีก็ได้ แต่ก่อนอื่น ขอข้าวอ้วนหลังหาซึ่งเนื้อมนุษย์นี่มันได้เยอะไหมผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยผมอยากตี ซี จี มาก แต่ก่อนอื่นผมต้อง ถ้าผมตีมนุษย์ ซี จี มันจะทำร้ายไหม ไม่ก็แค่มนุษย์ที่ทำร้ายนะครับ แถมตีแรงด้วยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้มานะครับ Human Craft ชิ้นส่วนมนุษย์นะครับ ชิ้นส่วนมนุษย์นี่ก็หาง่ายมากครับ ไม่มี แต่มนุษย์ออกจะฆ่ายากนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะกะว่าจะ พี พี กับไอ้เจ้านี่นะครับ ตอนนี้ มันตีมันแล้วครับ มันตีแรงมากๆเลยครับ ข้อเสียมันคือมันไม่ติดน็อกแบ็กนะครับเฮ้ย ผมตายเลยครับ เพราะตัวนั้นโหดมากครับ แต่ผมแค่ว่าจะไปตีกับมันต่อนะครับ เนี่ยมันยังไม่ตาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตีต่อจนกว่ามันจะตายนะครับ ผมมาสู้กับมันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าผมจะชนะครับ แล้วผมควรจะล้มเลิกความคิดเห็นนี้ ผมยังไม่เห็นคุณสักตัวนะครับ ผมคิดว่าผมควรล้มเลิกความคิดเห็นที่จะตี ซี จี ตัวนี้ให้ตายนะครับ โอเคผมยกเลิกแล้ว ถ้าผมตายอีกรอบหนึ่ง ลงทางเฉย ถ้าผมตายอีกรอบหนึ่งผมยกเลิกเลย แต่ก่อนอื่นต้องฆ่าแกะก่อนนะครับ พวกแกะนี่เป็นทรัพยากรสำคัญมากๆในการที่เราจะขับเตียง ซึ่งเราแนะนำจะต้องสร้างบ้านก่อนนะครับ ซึ่งชีวิตรอดนี้ผมคิดว่าจะเล่นให้จบเกมเลยนะครับ บ้านเราเอาเป็นว่าอยู่ภูเขาตรงนี้กัน โอเค ผมต้องหาแกะตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมหาแกะก่อนครับ อุ๊ยตกตกตก ผมไม่เจอแกะสักตัวนะครับ เฮ้ย มันเหมือนจะเจอคนคนดังแล้ว ผมคิดว่ายังไม่ไปตีดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเราแพ้ขึ้นมา เราควรสร้างบ้านให้ได้ก่อน เอาเป็นบ้านอยู่ฝั่งนั้นละกัน เหมือนเขาจะมาตีผมยังไงไม่รู้เลย แล้วผมจะเลี้ยงหมานะครับผมก็ต้องเก็บนี่ไปเปลี่ยนสีปลอกคอหมาด้วย เปลี่ยนทำไมไม่รู้ แต่เปลี่ยนไปเถอะ จะได้จำได้ว่าหมาไหนมาแล้ว อืม เดี๋ยวผมคิดว่า มนุษย์นี่มันก็ฆ่ายากอยู่แล้วนะครับ ข้อเสียคือมัน เอ เอฟ เค ตีไม่ได้เพราะมันไม่ติด knockback อะดิ ผมคิดแผนออกแล้วว่าผมจะตีมนุษย์ยังไง ให้มันไม่ฆ่าผม ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องการกล่องมากกว่า เก็บไม้มาสองกล่อง โอเคเดินเข้าไปใกล้ๆมนุษย์นะครับ แกะแกะแกะ ผมไม่เตียงละ จะฆ่าแกะตัวนี้ได้เฮ้ย แกะแกะคู่แกะคู่แกะคู่อืม หมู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 ด้วยหมูด้วยหมูด้วย โอเคโอเคได้เนื้อมาเยอะมากอืมอืม อีกแล้ว ผมแค่ตัวนี้น่าน่าฆ่ามากครับ แล้วเราเดี๋ยวผมขอโทษก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะใส่มัดอื่นเข้ามาด้วยนะครับ ให้มันเอาชีวิตรอดได้สะดวกขึ้นนะครับ น่าจะ ให้เนื้อมนุษย์มานะครับ แต่ตัวนี้ผมก็อยากตีอยู่นะครับ แต่ผมใกล้จริงแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมทำพื้นบ้านก่อนนะครับ วันนี้ผมกะว่าจะทำบ้านให้เสร็จนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆทำบ้านนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอขุดพื้นบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดแต่นานอะ งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จนะครับ โอเคนะครับ เรากลับมาเจอต่อตอนมืดนะครับ ซึ่งบ้านของผมได้เสร็จเรียบร้อยแต่ไม่มีทอสักอัน ซึ่งหน้าต่างขอบอกว่าสวยมากๆ มองเห็นด้านนอกได้เพราะไม่ได้ใส่หน้าต่างนะครับ ซึ่งตอนนี้แกสปอนเต็มนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะไปตีนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมฟาร์มมาเยอะขนาดไหนครับ งั้นเราไปนอนกันเลยครับ แต่ผมกะว่าปิดคลิปผมจะไปลงเหมืองนะครับ โอเคเช้าแล้วครับ เดี๋ยวสปาไปเสร็จแล้วครับ แป๊บเดี๋ยวผมหยิบข้าวเช้ากินก่อน ยำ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 โอเคนะครับ นี่ครับบ้านผมครับ แล้วผมได้ดู ดูตรงแถบล่างสิครับ อย่างเช่นพวกดาบผมครับ แถบแบบเยอะมากเฮ้ย ผมเจอหมา แต่ผมไม่มีกระดูกเอาไงดีอะครับ จ้องหน้าผมแล้ว เอาคนเอ้ยเอ้ย หมามันไม่ตามอะครับ แค่หันหน้าใส่ให้อื้อ ผมกะว่าจะไปตีนั่น ไม่อยากพูดชื่อ ซึ่งไอตัว ตัว ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับ เอ้ย ผมเจอฟักทองครับ มันแถวๆนี้จะมีหมู่บ้านนะครับ แต่ผมเอาพัมกินไปก่อนนะครับ แต่ผมหยิบพัมกินไปเยอะๆเลย เอาไปหมดเลยอะครับ แต่ผมคิดว่าจะลงเหมือนติดคลิปนะครับ โอเคนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเค สองอันสุดท้ายครับ อดทนนิดนึง แต่ผมคิดว่าจะไปลงเหมืองใกล้ๆบ้านนะครับ ซึ่งใกล้ๆบ้านผมต้องขุดเหมืองเอาเองนะครับ ไม่มีเหมืองให้ขุดครับ แต่ก่อนอื่นตอนนี้ผมผมมาเยอะมากๆครับ เออผมติด hunger สวยแล้ว แต่คลิปหน้าผมจะโชว์ความสามารถของเนื้อมนุษย์ให้ดูนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ เพราะล่ามาลำบากมากๆครับ เอาเป็นปิดคลิปเลยไหมล่ะครับ โอเคนะครับ ต้องเตรียมอาหารลงเหมืองด้วยนะครับ ไก่ผมไม่เอาละ เดี๋ยวติดหาง เอาเราบีฟมาได้ไหมครับ ไม่ใช่ฮิวแมนควาเอาเราบีฟ แล้วผมลองดูก่อนฮิวแมน โอเคมันกินได้ครับ แต่ผมจะเอาไว้กินปิดคลิปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราบีฟคืออาหารนะครับ เฮ้ยเราไม่ต้องเก็บเราบีฟก็ได้เรา เรามากินฮิวแมนขาย อืม อืม อิโมจิมันทำได้เหรอ งั้นก็เนียนเลยดิ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการขุดเหมืองตรงนี้นะครับ นี่คือเหมืองผมนะครับ จำไว้ด้วยนะครับ ใครห้ามแย่งนะครับ ผมตบครับ อยู่ในเซิร์ฟคนเดียวครับ ผมต้องการอาหารมากๆครับ เดี๋ยวผมลงเหมืองสักชั้นละกะหนึ่ง เอาเจอแรกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เจอฐานให้ผมอย่างดีครับ เหมือนเราลงเหมืองเราต้องการท็อตด้วยใช่ไหมครับ แต่ผมยังไม่มีหินนะครับ รวยเกินครับยังไม่มีหินครับ ผมขุดหินตรงนี้ไปสักแตกหนึ่งก่อนนะครับโอเคนะครับเอาไปแตกหนึ่งเอาไปทำท็อตนะครับ แต่ต้องไปตัดไม้ใหม่นะครับ นะครับ มาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหยิบ พวก อันนี้อย่าเพิ่งเผานะครับ เอาวุธแพงมาวางไว้ก่อน เดี๋ยวผมเอานี้มาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ควายผมใกล้เจ๊งแล้วครับ เอาต้น ต้นนี้แล้วกันนะครับ ต้นนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเผาแล้วครับ ผมคิดว่าต้องเอาอีกต้นหนึ่งไปครับไอเทมครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ไอเทมผมเอาต้นนี้แล้วกันนะครับ แป๊บไอเทมต้องสองต้นนี่ครับ ผมมาตัดไปไม่นะครับ ความผมแดงแล้วนะครับ โอเคนะครับผมมาต้นสีขาวก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันเจ๊งแน่เลย ขวานผมเจ๊งแน่เลย คุณผู้ชมเชื่อป่ะ ต้นนี้ไม่เสร็จขวานก็เจ๊งแหละ นะ ผมตัดมาอีก โอเคนะครับ ไม่เป็นการให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับเราตัดกลับไปตอนที่เซิร์ฟเนี่ย โอเคนะครับหลังจากที่เราตัดไปนานๆผมเพิ่งรู้นะครับว่าเนื้อมนุษย์มันสามารถเผาได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นเราจะถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับเราจะเผานะครับ เราจะไม่กินดิบๆนะครับ คลิปตอนนี้ก็นานอยู่นิดนึงครับ แต่ ผมคิดว่าผมควรแบ่งส่วนหนึ่งมาเป็นดิบๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกินดิบก่อนนะครับ อย่างกับสเต็กเลยครับผม กินดิบๆให้ดูนะครับ ดิบๆก็กินได้เพิ่มนิดเดียวนะครับแต่ถ้าสุกอะครับ อุ้ยสุกเพิ่มเยอะมาก ผมไปล่ามนุษย์กินอะไรมันจะดีกว่าครับ ได้เยอะ ได้เยอะพอๆกับหมูนะครับเดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครอยากติดตาม part สองนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมานะครับ ใกล้ๆนี้แหละครับ ตัดคลิปจบครับ